จะแตกแล้วอ่ะ
ซ้ายพี่เยอะพี่ ว้าย ว้าย
หนูออกมาแล้วพี่
เกือบจะได้เป็นฮีโร่แต่ก็ได้เป็นแค่พี่โจ้คนโก้ที่น็อกดาวน์ลงไปแถมตอนเกิดใหม่ยังเจอลุมอีก
ไปทางพี่แล้วพี่โจ้
แบบนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โจ้ด้วยครับ
ไปทางพี่แล้วพี่โจ้
น้องสาวผมพูดยังไม่ทันขาดคำก็มีคณะรถแห่ออกมาเยี่ยมเยือนผมทันที จังหวะนี้โคตรเหมาะเหม็งผมพลิกตัวออกไปยิงแล้ว
มีคน
ใช่ว้าว
เหรอพี่
ใช่ใช่เขาจะมาปิดพี่ละ
แต่ไม่เป็นไรมีบุรุษหนุ่มเสื้อดำให้โอกาสที่2กับผม ใช่ก็ยังว่าวอยู่ ผมจึงต้องงัดไม้ตายเดือนละ99 บาทออกมาโชว์
หนูกำลังไป เป็นจังใดบ้าง
เหลือเพียงแค่สาวชุดแดงแต่ของที่เขาถือมันเป็นของแสลงสำหรับผม
ว้าย
เป็นจังไหนแล้วเนอกความหักเป็นจังไหนแล้วเนอกความหัก
แต่สุดท้ายผมก็เอาตัวรอดมาได้และกลับสู่อ้อมอกของพี่ๆน้องๆสวัสดี